มาร้านเซเฮค่ะ ที่นี่มีฟาร์มเมลอน แล้วก็พาลูกมาดูหงส์ดำ โหยมีหงส์ผสมด้วยดำกับขาวผสมกันกลายเป็น กลายเป็นคอดำตัวขาว
เขาตัดคอมันมาต่ออีกตัวนึง
ดูสิ น้องสวยจังเลย น้องหงส์สวยจังเลย เป็นคาเฟ่เซเฮ ชื่อร้านเซเฮนะคะ อยู่แถว สะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีอะค่ะ <laughs> น้องอย่าจิกโทรศัพท์ป้านะลูก แก้วมาคอด้วยนะคะ ร้านขยายเยอะเหมือนกัน ตอนแรกแถวนี้จะไม่มีเลยค่ะ แถวนี้จะไม่มีกระโจมเลย มีด้านในนู้น ตอนนี้ขยายออกมาด้านนอก มีน้องฟลามิงโก้ แล้วก็มีกระต่าย มีเป็ดด้วย
这一次我真的睡着了。
สีมันน่ารักจังเลยอ่ะ
กลายเป็นสวนสัตว์ไปแล้วเนี่ย
แม่ดูดิสีมันน่ารักมากเลย
อืม
สารพัดสีเลยคอสีหนึ่งเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาสีอะไร มี มีแม่เห็นตรงเงาหัวมันปะ มันตัดด้วยอ่ะมันเขียนไอ มันเขียนอายไลเนอร์ตัดคอด้วยอะ เห็นไหม
ปลาอโรวาน่า กับกระตัว
ยกมันยกนิ้วกลางใส่
ปลาครับ
แล้วมีปลาอันนี้เต็มเลย
ดูเป็ดตัวเล็กนี่น่ารักมากลูกลูกหงส์อ่ะ
ไม่รู้ แม่มันจะจิกเราไหมอ่ะ
ก็หิวเหรอเนี่ย
ดูเท้ามันดิ
โหยมาเบี้ยวเลยดูดิเร็วมากอ่ะว่ายเร็วมากอ่ะ
ดูเท้ามัน ดูเท้ามัน
ทำไมมาเร็วมากเลย
เร็วมากเลยเนาะ
อุ้ยขามันติดห่วงขวด แม่ระวังมันต่างระดับ
ฮะ
เมลอนปั่น เมลอนปั่นแล้วก็ข้างล่างมีเมสาคู เอาเปล่าหรือว่า ที่เขา
นั่งข้างในก็ได้ไม่ร้อนดิ
เหมือนอยากได้วาดรูป มีเมลอน
หน้าตาหน้าตา อิ่มแล้วก็แวะมาทานกาแฟกัน พาลูกมาดูหงส์ ที่ร้านอะไรนะเซเฮ
ใช่
ผสมสามกษัตริย์ มัทฉะ ลาเต้ แล้วก็เอสเพรสโซ่นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าอร่อยเปล่า
เปเฮเมลอน
เซเฮเมลอน แล้วก็มีเมลอนอยู่ข้างบนเหรอ เป็นเมลอนข้างบนนี่คือเมลอนแท้ๆเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่แหละ
ข้างล่างนี่เป็นแบบสาคูเม็ดเล็กๆ แต่ว่าเขาคงจะต้มกับน้ำดอกอัญชันเพราะมันเป็นสีม่วง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่เหรอ อะไรนะ ตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นหน้าต่าง อันเนี้ยเป็นหน้าต่าง
ครับกับปลากระเบนนะคะ ปลากระเบนนกก็เปล่าไม่รู้ สวยมาก ตัวใหญ่มากด้วย แล้วก็มีลูกด้วยนะคะ มีลูกตัวเล็กๆด้วยค่ะ <laughs> สามตัวมีลูกด้วย เลี้ยงจนออกลูกเลย เซเฮคาเฟ่นะคะ มาเที่ยวกันนะคะ แถวนครชัยศรี ใกล้ๆกับ สะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีเลย มาทำมาตาม Google Map ค่ะ ง่ายๆ ตอนนี้เขามีถนนตัดใหม่ มาคอ มาคอ อยู่คล้ายๆจิงโจ้ค่ะ ไม่รู้ตัวอะไร
เปิดให้เราสื่อกัน
ตัววอลลาบี้ วอลลาบี้เผือก ของออสเตรเลีย ก็คงจะเป็นแบบจิงโจ้นั่นแหละเนาะ มีกระโจมฟาร์มเมลอน ถ้าจะชมก็ต้องบอกเขานะคะ แต่นี่ฝนตกจะกลับกันแล้ว ไม่ชมแล้ว ลูกโตแล้วด้วยค่ะ ต้นนึงมีหนึ่งลูกเอง ทำรายการ ทำรายการ เรียกแม่ทำไมเรียกจังเลย แม่ แม่ เนี่ยพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ได้ชมสวนสัตว์ด้วย อาหารราคาก็ แพงนิดหน่อย แต่อร่อยค่ะ เคยมาทานข้าวผัดแต่มารอบนี้เราทานข้าวกันมาแล้ว ก็เลยมาทานกาแฟ กาแฟก็ แปดสิบจนถึงร้อยกว่าบาท มาเที่ยวกันนะคะ พื้นที่กว้างขวางโปร่งโล่ง มาได้ safe safe ป้องกันโควิดได้ วันนี้เรามาวันที่สี่สิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟลามิงโก้ดูใกล้ๆ แต่ฝั่งนี้สีจะไม่ค่อยสวย ฝั่งโน้นจะสีชมพู ฝั่งนี้สีน้ำตาล ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้